ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับวันหยุดนะครับเราเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะครับกับรายการหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเองประจำเดือนสิงหาคมครับ โอ้โหเรียกว่าสัปดาห์ต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเลิกดีและกันหลายๆตัวประกาศงบออกมานะครับจะเห็นว่า ราคาเนี่ยก็ปรับบวกขึ้นทันทีเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาเขา ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะตามตลาดนะครับแต่ตอนนี้พอมีงบนักลงทุนก็ค่อยๆคลายกังวลแต่ว่าถามว่างบออกแค่นี้ส่งผลถึง บริษัทเลยไหมอันนี้ก็ตอบเลยได้เลยนะครับว่ายังนะเพราะว่าการประกาศงบเนี่ยมันเป็นแค่ quarter นึงเนาะมันแค่เป็นการประกาศแค่3เดือนนะครับไม่ใช่ภาพรวมของธุรกิจเราอาจจะต้องมาดู ของเดือนที่ผ่านมาด้วยไหมนะครับทั้งปีเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะดูหลายๆตัวประกอบเนาะแต่ว่าช่วงนี้ตัวไหนที่มันเป็นบวกนะครับราคามันก็จะดันตัวเองขึ้นมา 4-6% นั่นเอง ก่อนจะไปเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะเข้ามาเนี่ยก็ฝากกดด้วยนะครับจะได้มี ยอดผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะช่วยๆกันนิดนึงนะครับโอเคถ้ากดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันวันนี้ตลาดเซ็ตนะครับมาร์คอัดคลิปเนี่ยประมาณ 4:40 กว่าเนาะมันอาจจะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงในของหุ้นหลายๆตัวเนาะก็อ่ะ ถือว่าเรื่องงามยามดีนะครับก็เลยอัดเลยละกันเนาะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่ว่างอัดให้นั่นเอง วันนี้ตลาดเซ็ตนะครับก็ยืนอยู่ในทรง 1,600 กับ 1,599 วิ่งวนเวียนอยู่ในทรงกรอบนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะเป็นการพักฐานและยืนในโซนบน คือมันมีการเติมบิดเข้าไปตลอดนะครับต่อให้มีแรงขายถีบออกมาแค่ไหนก็จะมีบิด ฝากเติมเข้าไปทีเนี้ยเราไปดูในส่วนของหลายๆตัวบ้างตัว MAI กับตัว เซ็ต50ในสัปดาห์ที่ผ่านมามาบอกไปแล้วนะครับว่า MAI เนี่ยใครที่มีตอนนี้ก็รีบหาไว้ซะนะครับน่าจะมีการดันแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆราคาเนี่ยดันสูงกว่าในตัวเซ็ตธรรมดาแล้วก็เซ็ต50เนาะเพราะว่าหุ้นตัวเล็กเวลาขยับแรงแต่เวลาร่วงใจหายนะ อ่ะเนี่ยจะเห็นว่าเวลาร่วงเนี่ยบางคนแบบ ติดลบ 30% ได้ภายในระยะเวลา1สัปดาห์ก็มีให้เห็นมาแล้วนะครับดังนั้น ตอนนี้พอมันดีดกลับขึ้นไปอ่ะ take profit ได้ก็ take ไปก่อน นะเพราะว่าเรายังมีจังหวะให้เล่นแน่นอนนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจเราจะเห็นแล้วมันเริ่มมีการฟื้นตัวบางอย่างขึ้นมาแต่ว่าถามว่ากลับตัวเร็วๆนี้ไหมตอบได้เลยว่ายัง นะครับดังนั้นภาพมองมุมนี้นะครับก็ อาจจะต้องเริ่มกระจายแล้วนะตอนแรกเราดึง MAI ถูกไหมแต่ตอนนี้เราอาจจะต้องขยับไปในเซ็ต50บ้างนะครับเพื่อที่ เราจะได้ play safe นิดนึงเพราะว่าตัวเซ็ต50ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนั่นเองนะครับโอเค ไม่ให้เสียเวลาขอลุยไปเลยแล้วกันนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือ PJW นะจะเห็นว่า PJW เนี่ย ทรงค่อนข้างแข็ง นะครับแล้วก็ไม่มีการพักฐานให้เห็นเนาะต่อให้มันร่วงลงมาตรงนี้ นะครับมาร์คตั้งไปไม่ทันนะอาจจะเป็นเพราะว่าคีย์ช้าไปหน่อย นะครับในวันที่วันศุกร์เนี่ย เนาะดังนั้นภาพเลยมองว่าอ่ะเราใครที่ยังไม่มีของนะครับก็อาจจะรับไปอีกรอบหนึ่งเพราะอันนี้เป็นไม้ที่2ของมาร์กนะไม้1มาร์ครับไปตรงนี้ใช่ไหมรอบนี้มาร์กจะรับไม้ที่2แล้ว นะครับก็ขอเล่นในกรอบนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าทุนน่ะอยู่ต่ำใช่ไหมลงมาถึงตรงนี้มาร์ค cut ได้โดยที่มาร์คไม่กังวลนะครับแต่ใครที่แบบ ไม่ได้รับมาพร้อมกันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเนาะแนวรับนะครับมามองตรงนี้นะครับตรงที่ เขามีการเติม bid เข้าไปแบบ 2-3 หมื่น bid นะต่อรอบก็คือใน 4.22 นะครับก็จะใช้ในกรอบนี้แหละเป็นตัวตั้งนะ โอเคส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ในโซน5บาท นะครับรอบนี้อาจจะมองไกลนิดนึงเหตุผลที่มองรอบนี้ในโซน5บาทเพราะว่าอยากจะใช้ตรง ที่เขาเคยขึ้นมา test แล้วก็ ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าภาพอาจจะมองไกลนิดนึงนะ มองไกลเพราะว่าการพักฐานมันยังไม่เห็นไง พอมันไม่มีการพักฐานแบบนี้ ก็แค่กังวลไปเองแหละว่ามันจะขึ้นได้แค่ไหนกันเนาะแรงตรงนี้นะครับตัว PJW ยังไม่ประกาศงบนะครับเดี๋ยวประกาศงบเมื่อไหร่เรามาอัปเดตกันRSI ตอนนี้เกินแล้วเนาะอาจจะ ใครที่จะ take profit ตรงนี้ก็ take ไปก่อนได้นะครับที่ 4.42 ตรงโซนนี้แหละเป็นการ take profit ไปก่อนเนาะแล้วก็อาจจะรอย่อแล้วค่อยรับนะครับแต่ของม้ายังไม่ take เพราะว่า คือสัญญาณยังไม่เสียนะครับถ้าเสียเมื่อไหร่อ่ะอันเนี้ยจะ take แล้ว นะครับมีการย่อแรงๆแบบนี้เราจะ take profit นะครับสำหรับตัว PJW Strong Trend ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับสีเขียวเริ่มมาครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะดันขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนนะเพราะว่าวันนี้ก็ยังเปิดเป็นเขียวอยู่นั่นเอง ตัวนี้ให้ไปต่ออย่างแน่นอนนะครับตัวต่อมา SMPC ไปดูซิเป็นยังไงตัวนี้หลายคนอาจจะแบบล่ำร้องเพราะว่าไม่ได้ของกันแต่ตอนนี้อ่ะเป็นโอกาสของเราแล้ว คนที่ยังไม่มีของนะครับมาให้ตรงนี้เลยนะ 16.2 หลายคนบอกอู้สูงไปไหม นะครับก็ตอบได้เลยว่าสูงไปนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ในมุมมองนะครับมองว่า ตัวสยามแก๊สก็ยังไม่มานะครับ SMPC ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ขยับนะดังนั้นเลยมองภาพต่อเลยเดี๋ยวขอไปดูภาพเดิม นิดหนึ่ง โอ้ใกล้จะมาถึงจุด all time high แล้วอ่ะ แสดงว่าหุ้นตัวนี้แข็งแกร่งนะกลับมายืนที่เดิมแล้ว นะครับดังนั้นตัวนี้ขอแนวรับในโซนนี้เลยนะ16โซน16 บาทนะครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ 16.2 เนาะโซน16 บาทนะครับ stop loss ใช้ 15.3 ส่วนแนวต้าน 17.5 RSI ตอนนี้นะครับก็ยืนอยู่ในเส้น 50-60 ถ้าไม่ใช่คนที่แบบ อยากจะถือนะครับอยากจะถัวมาไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าโอเคฉันอยากจะหาหุ้นปันผลสักตัวหนึ่งแหละที่พื้นค่อนข้างแข็งนะครับก็เลือก SMPC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ก็ลองเอาไปเล่นดูส่วน Strong Trend ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้มันดันเขียวมาแบบ ตั้งแต่หลายเดือนแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ drop เลยนะก็ยังลุยกันต่อนั่นเองนะครับโอเค SMPC ก็ประมาณนี้ประกาศงบวันที่10ใน week หน้าเนี่ยเราจะได้เห็นแล้วนะครับเดี๋ยว ในสัปดาห์นี้นะครับมาจะเริ่มทยอยทำ คลิป หุ้นที่ประกาศงบออกมาเนาะตอนนี้มันประกาศอยู่ประมาณ 10-20 ตัวนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำแล้วขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆฝากติดตามกันด้วยกันนะครับโอเคตัว SMPC ก็น่าจะประมาณนี้ ตัวต่อมาครับตัว AMATA โอ้ช่วงนี้ไอ้3ตัวที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเขียวเปิดแดงสลับกันวนเวียนนะครับตัว AMATA เนี่ยแนวรับ 17.9 ครับstop loss ตอนนั้นที่เราให้คือ 17.1 ใช่ไหมแนวต้านก็คือ 19.2 พอถึงแนวต้านเป็นไงร่วงนะครับอันเนี้ยเข้าคอนเซปต์เราไหมเข้านะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเตรียมยก แต่ขอดูแผนก่อน โอเค พอเห็นกรอบ sideway เนี้ยก็ อาจจะขอใช้ way เดิมนะครับในการยืนนะ แนวรับนะครับมาขอขยับใช้ 18.5 ครับ stop loss ใช้ 17.9 ส่วนแนวต้าน 20.4 นะครับตรงนี้เราต้อง การบ้านหนักนิดนึงนะครับสำหรับตัว AMATA เนี่ยต้องจดหน่อยนะเพราะว่า แรงพอเขาขึ้นไปถึงเนี่ยอาจจะมีการ test ในโซน 19.5 นะครับถ้าไม่ผ่าน 19.5 เนี่ยมีการทิ้งแน่นอนแต่ถ้าผ่านไปเนี่ยจะไปยืนถึง 20 ได้ไม่ยากแต่ทรงเนี้ยกลับตัวค่อนข้างสวยนะ ในคืนนี้มาร์คว่าค่อนข้างสวย นะครับกรอบนี้ค่อนข้างดีนะดังนั้น AMATA นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแหละที่น่าสนใจถึงแม้ตัวเนี้ยปันผลจะไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ว่าผลประกอบการเนี่ยค่อนข้างที่จะ สู้เจ้าอื่นได้แล้วกันนะครับสำหรับตัว AMATA RSI เห็นแล้วเมื่อกี้นะครับก็เกือบไปจะไปถึง 60 แล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะส่วน Strong Trend นะครับเราจะเห็นว่าสีเหลืองเริ่มกลืนกินนะครับเดี๋ยวจะมีเราลุ้นแหละว่าสีเหลืองจะขยับเพราะว่ามาร์คเข้าใจว่าถ้าเปิดแท่งเขียวอีกสักกรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะดันตัวที่เป็น Strong Trend ขึ้นไปได้แล้ว นะครับสำหรับตัว AMATA นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว AMATA ให้ไปต่อเหมือนเดิมตัวต่อมา ORI โอ้โหเปิดเป็นอีกา3ตัวเลยเนี่ย อ่ะ รู้สึกกองเชียร์ ORI เนี่ยค่อนข้างเยอะนะตัว Origin นะครับOrigin ตัวนี้มันขยับไปต่ออย่างแน่นอนนะครับโซนที่มาร์คสนใจในแนวรับนะ ก็จะอยู่ที่ 8.95 นะครับถึง 9.80 ถึง 9.85 โซนเนี้ยเป็นโซนที่ คือลองโยน เหมือนโยน bid เข้าไป ไม่เคยได้เลยนะครับเนี่ยตั้งแต่วันนี้โยนลงไปเนี่ยไม่แตะเลยนะก็แสดงว่าตัวเนี้ยก็แข็งแกร่งพอสมควรแหละนะฮะเพราะว่าราคานี้มันถูกจริงๆนะในโซน9บาทกว่าๆนะครับสำหรับตัว Origin เดี๋ยวประกาศงบมา มี Bloomberg Consensus ก็ประกาศออกมาบอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะบวกนะครับแต่เราก็ไม่รู้แหละว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงจริงๆเนาะดังนั้นเราเน้นการคาดการณ์นะครับจากกรอบนี้ แนวรับ มาร์คขอใช้ในโซน นี้นะ 9.8 นะครับเพราะว่า ลอง test ดูแล้วมันไม่ค่อยลงเนาะก็ขอมายืนตรงนี้เลยแล้วกันนะส่วนแนวต้านใช้ 10.6 ครับ Stop Loss ก็ 9.3 ในกรอบนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะถึง เพราะว่าราคาตัวเนี้ยเดี๋ยวพอมันชูดมันจะไปพร้อมกันทั้งตลาดนั่นแหละเนาะเราจะเห็นตอนเนี้ย AP Siri นะครับ Land and House Origin ตอนนี้เริ่มมีการขยับพฤกษาอีกตัวหนึ่งนะครับจะมีการเริ่ม เหมือนพยายามยืนให้ออกเป็นแบบภาพไซด์เวย์ก่อนแล้วเดี๋ยวพอ ตัวเลขอัตราดอกเบี้ยนะครับมีการประกาศขยับเมื่อไหร่นะไอ้ตัวพวกนี้พร้อมขยับแน่นอนนะครับดังนั้นให้ไปต่ออย่างแน่นอนแบบนี้RSI ก็ทรงๆเฉยๆนะครับส่วน Strong Trend ไม่ต้องพูดถึงมันกรอบมันวิ่งอยู่อย่างนี้แหละเนาะมาตั้งหลาย week แล้วนะครับเดี๋ยวมันติดเขียวเมื่อไหร่ตรงนี้แนะนำให้เข้านะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะขยับไปต่ออย่างแน่นอน โอเคสำหรับตัว Origin ก็น่าจะประมาณนี้ตัวนี้แหละที่น่าสนใจมากๆนะครับก็จะเป็นตัว HUMAN สำหรับตัว HUMAN เนี่ยเราพูดไปแล้วรอบที่แล้วเนาะว่า ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็มีกรอบที่ ค่อนข้างดีนะเป็นการพักฐานเนี่ยกรอบเนี้ยแต่วันนี้เขาเลือกชูดไปเลยใครได้ของบ้างนะครับก็บอกกันหน่อยเนาะสำหรับตัวนี้ แนวรับก็ขอยกครับแนวรับขอขึ้นมาตรงนี้นะครับใช้กรอบนี้อาจจะมีใครมองไม่เห็นขอใช้กรอบนี้แนวรับนะครับ 11.7 นะส่วน stop loss มาขอเลื่อนนะมาขอใช้กรอบบนเป็น 10.9 นะครับส่วนแนวต้านยังมองที่เดิมนะ14 บาท สำหรับตัว HUMAN เดี๋ยวประกาศงบออกมาในวันที่ 9 เนี่ยคิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับว่าทรงของเขาเป็นยังไงแต่มาเชื่อว่าน่าจะดีนะเพราะว่าตัว BOL ออกมาก็ work ตัว OTO ที่เห็นก็ดีนะครับ HUMAN ก็ คือพวกเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะไปพร้อมๆกันนั่นแหละเนาะสำหรับพวกนี้นะครับโอ้ RSI เนี่ยเต็มอิ่มแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะมีการย่อให้เห็นเนี่ยภาพเนี้ย นะครับ ดังนั้นมองภาพนี้ว่าไปต่อแน่นอนแล้วก็ Strong Trend ตอนนี้เริ่มเขียวแล้วใครที่ยังไม่มีของก็เอาเข้า favorite นะครับเตรียมทำการบ้านได้เลยนะสำหรับตัว HUMAN นั่นเองนะครับ โอเคขออนุญาตไปต่อนะครับตัวต่อมาจะเป็นตัว RBF นะ RBF เนี่ยให้แนวรับ 13.1 นะครับใครได้ไปบ้างยกมือมาพร้อมกัน ตรงนี้นะครับRBF เนี่ยแนวรับขอไว้ที่เดิมนะครับ 13.1 Stop Loss ใช้ 11.4 แนวต้านมองไว้ที่ 16.1 เนาะแต่ถ้าบางคนบอกว่ามันไม่ย่อเลยพี่เดี๋ยวมันจะย่อนะครับสำหรับตัว RBF เพราะว่าทรงของเขาเนี่ยยังบอกเนาะยังเป็นการแบบ พักฐานน่ะดังนั้นต้อง ตอนนี้ก็อดใจรอเขาสักนิดหนึ่งเพราะตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่างบประกาศออกมาในปลายเดือนนะครับอาจจะมันเลยทำให้ตอนนี้คนไปสนใจตัวที่ประกาศงบก่อนเนาะ ก็เท่าที่ดูนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากมายนักสำหรับตัว RBF นะครับโอเค แต่มันจะทำให้คนเนี่ยเสียวนิดนึงนะสำหรับตัว RBF เนาะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าหลุด stop loss ตรงนี้คัดไปเลยนะครับสำหรับ RBF นะ โอเค Strong 10 RBF ก็แดงเถือกแหละครับตอนนี้ยังไม่กลับมาเพราะว่าถ้าดูจากภาพรวมตรงนี้เรายังเห็นว่าเขาก็ยังย่อลงเรื่อยๆ เนี่ยมาร์กก็ซื้อขายซื้อขายไปตามทางนะแต่ว่าขาดทุนนะ อ่ะซื้อตรงนี้ take profit ไป ยังได้แค่ 3% ซื้อตรงนี้ติดลบไป 7% เดี๋ยวมาซื้อตรงนี้รอดูนะตอนนี้บวกอยู่ 4% เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ RSI ตอนนี้แตะอยู่เส้น 45 นะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างกลางๆไม่ได้ขยับไปทางขึ้นหรือลงนะครับก็ยังเป็นภาพ sideway อยู่นะยังให้ไปต่อครับตัวต่อมา Finansia นะครับ อ่ะสำหรับ Finansia เนี่ย แนวรับ 3.76 ตรงนี้นะครับแนวรับ 3.66 พูดผิดนะครับ Stop Loss เนี่ยก็อาจจะใช้ 3.28 เนาะส่วนแนวต้าน 2.46 แต่สำหรับตัว Finansia นะครับมาขออนุญาตเอาออกก่อนเพราะอะไรเพราะว่า ตอนนี้ หลายๆตัวน่าสนใจมากกว่านะครับใครที่ ถือมานะครับก็สามารถรันต่อได้นะถ้ายังไม่หลุด stop loss แต่ของมาร์คขายนะครับ ขายไปตอน วันนี้เลย โอ้ย ขายไปแท่งนี้นะครับแท่งที่เป็นแท่ง ลงมาลึกๆถามว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 22% นะครับในการขาดทุนเนี่ยเห็นชัดๆนะครับตัวนี้ เนาะเพราะว่าเราลากมาเนาะเห็นว่าเขาจะประกาศแต่ไม่ประกาศสักทีอ่ะโอเคไม่ประกาศไม่เป็นไรนะครับก็จะไม่ถือแล้วเนาะจะไปเล่นตัวอื่นแทนนั่นเอง ตัวนี้ RSI ก็ต่ำๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นStrong 10เนี่ยเราไม่เห็นอยู่แล้วเนาะก็ขออนุญาตเอาออกนะครับสำหรับตัว Finansia ไม่ให้ไปต่อนะครับตัวต่อมา ASIAN อ่ะ ASIAN แนวรับ16นะครับ16 บาทตรงนี้ใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ Stop Loss ใช้ 15.3 ส่วนแนวต้าน 18.9 มายังมองภาพนี้นะแล้ว ASIAN เนี่ยกลับตัวมาเร็วมากเพราะอะไรเพราะว่าราคาน้ำมันลดอันนี้คือสำคัญ การเดินเรือนะครับการขนส่งของเขาเขาใช้น้ำมันไง เนาะมันเป็นต้นทุนหนึ่งที่เขาใช้นะครับดังนั้น ภาพของตัวราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว ASIAN เนี่ยดันตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวงบออกวันที่10ตัวนี้น่าจะชูดขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว ASIAN อ่ะ ใครที่มีของก็เตรียม take profit ในโซน 17.3 นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีของก็รอย่อลงมา 16 บาทค่อยรับเนาะ RSI ตอนนี้ยืนที่ 52 ส่วนตัวที่เป็น Strong 10 เนี่ย เราจะเห็นว่ากรอบเล็กๆสีเขียวเนี่ยเริ่มมีการขยับขึ้นมา เดี๋ยววันที่ประกาศงบมาร์กว่าเขียวมา รู้สึกได้นะครับสำหรับตัวนี้ ค่อนข้างแข็งแกร่ง เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาแกะในส่วนของตัวงบของเขาอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวทำเป็นชาร์ตขึ้นมาให้ดูนะครับสำหรับรอบตัวไหนที่ประกาศงบออกมานั่นเอง นะครับ สำหรับตัว ASIAN มองว่าไปต่ออย่างแน่นอน ตัวต่อมา JWD โอ้โห เนี่ยไอ้พวกขนส่งส่งออกเนี่ยมากันแบบพึบปับพึบปับนะครับ JWD แนวรับให้โซนนี้ ได้พร้อมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็มีแนะนำลงไปในเพจแล้วนะสำหรับคนที่ ยังไม่ได้เข้าไปติดตามนะครับ ก็ไปติดตามได้ชื่อ Mark3 Channel นี่แหละนะครับ ก็จะมีการอัพลงไปในนั้นแหละเนาะ4 3 4 ตัวนะครับ บอกไปไม่ค่อยเยอะหรอก นะครับในเพจนะตอนที่เล่นหน้างานนั่นเอง ตัวนี้แนวรับ 14.6 ครับ Stop Loss ใช้ 13.4 ส่วนแนวต้าน 16.3 ก็ใช้ในกรอบนี้แหละสำหรับตัว JWD นะครับแล้วคิดว่าน่าจะขยับไปต่อ จริงๆ ในกลุ่มส่งออกมาร์กดูไว้หลายตัวนะ JWD III RCL มีตัว อะไรอีกอะไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งประมาณ 4 ตัวเนี้ยที่เฝ้าอยู่ เนาะสำหรับตัวส่งออกนั่นเองนะครับ RSI ตอนนี้เป็นยังไงก็จะแตะ 70 แล้วเอ้ยหรือว่ามาร์จะต้องเตรียม take profit วะ <laughs> ในโซนนี้ นะครับ ส่วน Strong 10 เริ่มมีขยับเขียวมาให้เห็นและปิ่มปิ่ม เนี่ยจะเห็นว่าหลายตัวเริ่มมีเขียวนะ มันก็ทำให้เราชื่นใจแหละว่าโอเคอย่างน้อย ความน่าสนใจของกรอบนี้มีนะครับ แต่ขึ้นเขียว 2 แท่งแบบนี้เข้าได้เลย <laughs> พูดได้แหละเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะดันตัวเองขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว JWD ไปต่อตัว FPI นะครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว FPI ก็เช่นเดียวกันนะFPI เนี่ยเรารับกันมาในตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเตรียม take แล้ว นะครับ แต่ขอให้ยืน 10 3จุดตรงนี้3จุด3.18 กรอบนี้เนาะ3.18 ที่เราตั้งไว้ นะครับ เดี๋ยวรอเขาถึงตรงนี้ ก็อาจจะ take profit ไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะค่อนข้างโอเคและทรงมีสิทธิ์จะกลับตัวและในคืนนี้นะครับ ในคืนนี้บ่งบอกถึงการกลับตัวของเขานะครับ ใครที่อยากจะเริ่มนะครับ ก็สามารถเริ่มได้และในคืนนี้นะ เดี๋ยวแต่ว่าแนวรับเนี่ยเดี๋ยวมาขออนุญาตยกแนวรับนะ เพราะว่าตรงกรอบนั้นไม่น่าจะได้แล้ว มันต่ำเกิน นะ แนวรับใช้กรอบนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งสีแดงไว้ แนวรับใช้ 2.98 นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนนะ Stop Loss ใช้ 2.82 นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปนะ อันนี้ต้านแรกที่มาวางไว้ ส่วนต้านถัดไป 3.36 ใช้กรอบนี้ได้เลยสำหรับ FPI โอเค ทีนี้ขอสรุปนิดนึงนะครับ เอ้ย ยังไม่จบนี่หว่า เดี๋ยวขอดู RSI ก่อน อ๋อ RSI เชิดแล้ว ไปดูอันนี้หน่อยสิ โอเค Strong Trend เริ่มมีเขียวนะครับ อันเนี้ย ถือว่าน่าสนใจ นะ โอเค เอ้ย ตัวฟินเนเซียเราออกนะ รอบนี้เนาะ อ่ะพอออกเราก็ต้องเพิ่มใช่ไหมตัวที่เพิ่มคือตัวนี้ครับ ตัว Land and House นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะเอามาทำการบ้านกัน แล้วก็เขาทะลุแนวรับ mark ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม ตัว Land and House ไปแทนก่อนแป๊บ L นะครับ ตัวนี้นะครับแนวรับโซนนี้ใช้ได้แข็งแกร่งนะครับ แนวรับ ขอใช้ในกรอบนี้นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนแนวรับนี้เลย เนาะเพื่อจะได้ตามทีเดียว แนวรับ 8.55 นะครับ stop loss ใช้ตรงนี้เลย 8.25 กรอบเดิมที่เราเคยทำไว้เนาะส่วนแนวต้านยังมองแค่ที่เดิมนะครับ อาจจะไม่ได้ วิ่งวิ่งขึ้นไปแบบแรงมากมายนะครับ แต่ว่าใช้กรอบเดิม 9 บาท นะครับในกรอบนี้เนาะใครที่สนใจ Land and House นะครับตัวที่เป็นอสังหานะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ เนาะเดี๋ยวประกาศงบออกมานะครับในวันที่ 11 เนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกัน ส่วนมากตัวที่เป็นอสังหาเนี่ยจะประกาศงบออกมาพร้อมๆกัน นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องติดตามนะ เดี๋ยวมาจะมาอัปเดตให้ฟัง นะครับสำหรับตัวนี้Strong Trend นะครับก็ยังไม่มีเขียวแต่เชื่อว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีเขียวขึ้นมานะครับสำหรับตัว Land and House แต่มีบางคนแบบอ้าว Land and House ไม่ได้อัปเดตเหรอว่าข้างในมันเป็นยังไงพูดอย่างนี้อัปเดตให้ฟังเลยแล้วกันนะครับตัว Land and House เนี่ยตัว PE นะอยู่ที่ 14 นะครับถามว่าเยอะไหมในกลุ่มอสังหาถือว่ายังกลางๆนะครับอยู่ใน rate ประมาณแบบอันดับ 4 อันดับ 5 PBV อยู่ที่ 2 อันนี้ถือว่าค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยนึง แต่ถ้าเทียบกับเจ้าของที่เขาถือมาตั้งแต่ปี 59 หรือว่าถือมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับมันก็ขึ้นมาแค่เท่าเดียว เพราะอะไร เพราะว่า เราจะมาเทียบนะครับในส่วนของตัวรายได้นะเราจะเห็นว่ารายได้ค่อนข้างเสถียรนะครับปี 61เนี่ย34ไอ้34,000 ใช่ไหม31,000 30,000 แล้วก็ 33,000 ปีนี้ผ่าน quarter 1เนี่ยมาที่ 7,000 ถ้าเราแบบ estimate ว่า 7,800เนี่ยคูณ 4 เข้าไป ที่ประมาณ 28,000นะบวกลบเนาะมาก็มองว่าอาจจะแตะ 30,000 ได้ ดังนั้นถ้าเรามองจากภาพนี้เราจะเห็นว่า มันก็จะพอๆกันนะครับ ทีเนี้ยเราต้องมาเทียบแล้วว่าในสัดส่วนของกำไรเนี่ยสุทธิเนี่ยมันจะสามารถดันขึ้นไปได้สูงเท่านี้หรือเปล่า แต่มามองว่าไม่ เพราะอะไร เพราะว่าพวกค่า material แพงขึ้น ค่ารับเหมาแพงขึ้น ค่าแรงแพงขึ้นนะครับ ตรงนี้มันอาจจะทำให้ ภาพนี้มันลดลงเนาะ แต่ว่าเราต้องไปดูว่า ในส่วนของการขยายพื้นที่นะครับของตัว Land and House เนี่ยเขามีการเปิดโครงการใหม่ๆเนี่ยกี่โครงการนั่นเองเนาะ แต่ตอนนี้ถือว่า ถ้ามองจากภาพกรอบนี้มันมีความน่าสนใจอยู่ เพราะอะไร เพราะว่า เปิดกลับมาที่ภาพนี้นะครับ ถ้าเรายมมองย้อนกลับไปนะครับ ปีอันนี้ปี 65 ใช่ไหมนะครับ เราจะเห็นว่าเห็นไหมราคามันค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆไต่ขึ้นไป นะครับ แสดงว่ามันมีการคาดการณ์นะครับว่าตัวนี้มันอาจจะดันตัวเองขึ้นไปได้อีกนะ ดังนั้นภาพตรงนี้เป็นการพักฐานที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ฐานข้างล่างเนี่ยแข็งและทีเนี้ยอยู่ที่ข้างบนและว่า เขาจะพาตัวเองขึ้นไปสูงได้สักแค่ไหนนั่นเองนะครับสำหรับตัว Land and House นะ โอเค สรุปนิดนึงนะครับ ก็ เอาตัวแรกก่อน PJW ตัวนี้ น่าสนใจเข้าได้เข้านะครับ SMPC ก็ชอบปันผลก็ลองดูแต่ RSI สูงไปหน่อย AMATA ก็ยังดีนะครับ มีการพักฐาน ที่ค่อนข้างโอเค ORI Origin นะครับ ถ้าย่อก็รับไม่ย่อก็ถือไว้นะครับ ตัว HUMAN ตัวนี้ งบออกน่าจะดีนะครับ ตัว RBF รอหน่อย <laughs> อย่าเพิ่งรีบนะครับ RBF ASIAN น่าจะเตรียม Take Profit ในจุดเดิมนะครับ 17.3 JWD ตัวนี้ก็รับได้รับนะครับในกรอบนี้เนาะใส่สีแดงก่อน FPI ตัวนี้คิดว่าน่าจะย่อลงมาก็รอหน่อยแล้วกัน สุดท้ายก็เป็น Land and House นะครับ Land and House ยังเฉยๆ เดี๋ยวรอประกาศงบก่อนค่อยว่ากัน ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง แล้วก็สามารถเข้าไปกดไลค์นะครับ ติดตามได้นะใน Facebook นะ เราก็มีเพจแล้ว นะคนติดตามค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้หุ้นการบ้านไปลุยกันต่อในสัปดาห์หน้านั่นเอง แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ